สวัสดีบ่ายแก่ๆ วันนี้ที่สนามบินลอสแอนเจลิสนะคะทุกคน ได้เวลา say bye bye ประเทศอเมริกาแล้วค่ะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากค่ะทุกคน เป็นคลิปสั้นๆ นำบรรยากาศช่วงเครื่องจะ take off ที่สนามบินลอสแอนเจลิสมาฝากค่ะทุกคน วันนี้เราจะเดินทางกลับเยอรมันกันแล้วนะคะ การเดินทางใช้เวลา 10 ชั่วโมงแล้วก็ 40 กว่านาที ก็ตีไปเลยค่ะ 11 ชั่วโมง เวลาก็ไม่ได้ต่างกันมากจากที่แนนเดินทางจากไทยมาที่ยุโรปนะคะ พอถึงที่ประเทศเยอรมนีก็ประหนึ่งว่าแนนเดินทางได้ครึ่งทางในการกลับไทยแล้วค่ะ เครื่องเริ่มออกตัวเริ่มขึ้นสู่อากาศแล้วนะคะทุกคน นี่คือภาพมุมสูงที่สนามบินนะคะ ออกมาก็จะเจอเป็นทะเลเหมือนที่ภูเก็ตบ้านเราเลยค่ะ เดี๋ยวไปเจอกันอีกทีที่สนามบินมิวนิกนะคะ